สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคพระแสงคอมเพล็กซ์นะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่ทำการชนในวันที่ยี่สิบสี่มกรานะคะสวัสดีค่ะนายหัว
สวัสดีครับ
นายหัวเชื้อได้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจ้าผู้ครับ
มาจากไข่โขนไหนคะ
ขายโคโทรวัตครับ
สอสวัสดนะคะน้องวัวตัวนี้เชื้ออะไรคะ
หัวโดดไปเส้นเลี่ยม
โนตเพชรแสนเหลี่ยมหรือว่าสามค่านะคะสามค่าอายุกี่ปีคะนายหัว
หรือว่าตามก้า เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้วน้องเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
ทายาทของทิศใจ
ค่ะลูกของเจ้าสิทธิชัยหน้าชนมากี่ครั้งแล้ว
ลูกก็ทิศใจ หัวไม่ครับ
ไม่แก่กล้องไม่พอดัดพร้อมแจ้งเกิดที่พระแซงนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
ไม่แก่กลอง ครับ วางมาสามสิบ
ประมาณสามสิบนาทีวิชาทางชนต้องเข้าประเพณไหมคะ
มันจนไปเรื่อยๆ
ชนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกหน้าวัวทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
จนเรื่อยๆ อ่าก็สิ กินสมบูรณ์
สมบูรณ์ดีไม่เหลือยาไม่ทำหนุ่ยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
สมบูรณ์ดี ครับ มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มรอยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ไหนสายตาคิดว่า
ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
รอยแล้วพร้อมหิวพร้อมแทงพร้อมมาท้าถ้าเข้าสกิดให้ชนพร้อมไหม
ปลอม
พร้อมนะคะสกิดติดซัมเมอร์ขายนี้พร้อมกันตลอดนะคะให้ไหนหัวฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ครับ วันที่ยี่สิบสี่นะครับกูแรก กูรถไปเรียมหรือว่าตามก้าก็เราจนพี่น้องพี่ทุกคนก็มาดูมาชมกัน ที่มันวัวชนทุกฐานเลยครับไอ้มาชมมาตามก้าจน
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะคะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นได้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือโคโนตเพชรแซเล่มหรือสามค่าพบกับโคโนตงามสับคงดีหรือเจ้าลอยฟ้าทำการชนเป็นคู่แรกในรายการชิงเงินรางวัลกันที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีไม่ใช่ผาเบลลบขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดี ครับ